สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้ผมมากับรถสปอร์ต roadster นะครับ เปิดประทุนได้นะครับ มันคือเจ้า Mercedes-Benz เอส แอล เค รหัส R หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ครับ รถปี สองพันห้า ครับ ราคาน่าสนใจมาก ๆ ครับ เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่อยากได้รถสปอร์ตเปิดประทุน เอาไว้ขับเล่น เอาไว้สะสม คันนี้เป็นคันที่น่าสนใจมาก ๆ ตามมาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ เพิ่งได้รถเข้ามาสดๆ ใหม่ๆ เช่นเคยนะครับ คันนี้เนี่ยมันเป็น เอส แอล เค สองร้อย นะครับ ตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษารถเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ตัวโคมไฟหน้าของเขานะครับ เป็นไฟหน้าแบบซีนอนเรียบร้อยนะครับ จะมีไฟในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟสูง ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ลักษณะตัวโคมเนี่ยไม่มีรอยแตกหักนะครับ บิ่นลายงาไม่มีนะครับ แต่จะมีร่องรอยของการใช้งานบ้างเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะฮะ กระจังหน้าต่างๆนะครับ คิ้วที่เป็นลักษณะสีดำรังผึ้งต่างๆนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับ ตัวโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่นะ อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ด้านล่างของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนของเขาที่มีตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง หก จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกซ้ายขวานะครับทำงานได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับ รวมถึงรังผึ้งนะครับ ด้านล่างตรงนี้ด้วยทั้งคันเลยนะครับ สมบูรณ์มากๆเลยนะฮะ แล้วในส่วนของฝากระโปรงของเขานะครับตรงนี้นะครับจะมีลักษณะของเขี้ยวหมีให้ด้วย ก็ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดูเท่มากยิ่งขึ้นนะฮะ ตามมาดูด้านข้างของตัวรถกันครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อ เอ เอ็ม จี นะครับขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะ แล้วก็รัดด้วยยาง Apollo เนี่ยปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ สภาพยางสภาพล้อเช็คแล้วนะครับ สภาพยางดีมากๆเลยนะครับ ตัวล้อเองนะครับไม่ร้าวไม่คดไม่ดุ้ง ก็สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเลย แต่เดี๋ยวทาง AB Premium Motor เนี่ยเก็บงานในส่วนของล้อเนี่ยให้มีความสวยกลับมาดังเดิมเลยนะครับ ตรงแก้มข้าวของเขาครับจะมีในส่วนของคอมเพรสเซอร์มาให้นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี คอมเพรสเซอร์นะฮะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สภาพไฟเลี้ยวของเขานะครับ ไม่มีอาการเหลืองนะไม่มีน้ำเข้าไม่มีแมลงเข้านะครับ มีร่องรอยการใช้งานบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ พับกลางได้ปกตินะครับ ปรับองศาไฟฟ้าได้ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ขอบคิ้วต่างๆของเขานะครับ ยางต่างๆนะครับ ไม่มีร่องรอยความชำรุดหรือสึกหรอใดๆทั้งสิ้นเลยครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยที่เป็นหลังคาแบบเปิดประทุนนะครับ จะเปิดปิดเนี่ยเราเช็คมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่มีน้ำซึมน้ำรั่วน้ำไหลนะครับ รวมถึงการทำงานของเขาก็เป็นปกติแน่นอนนะฮะตามมาดูทางด้านหลังของเจ้า เอส แอล เค ครับ มาถึงทางด้านท้ายของ SLK R หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะฮะ ไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ตรงกลาง ฝากระโปรงมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับ แปะ เอ เอ็ม จี แปะ SLK ห้าสิบห้า มาครบเลย ตัวโคมไฟท้ายของเขานะครับ สวยมากนะครับ ไฟหรี่ไฟเบรก ไฟถอยทุกอย่างทำงานได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับ กันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของปลายท่อของเขานะครับ ปลายท่อเป็นปลายท่อ เอ เอ็ม จี เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเก็บของบ้างนะครับ ตอนนี้เราเปิดประทุนมานะครับ เปิดประทุนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหลังคาประทุนเนี่ยจะโดนเก็บไว้อยู่ด้านหลังท้ายฝากระโปรงแบบนี้นะครับ แต่ว่าในช่องเก็บของต่างๆ สามารถจะใส่ของได้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ความกว้างอยู่ประมาณสักฝ่ามือหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งสามารถเก็บของได้ยกของออกมาได้ แล้วก็เราเนี่ยรับประกันเรื่องโครงสร้างด้วยนะครับ ด้านล่างของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของล้ออะไหล่ยางอะไหล่นะครับ แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ ก็มาครบเลยนะฮะ เรียกว่านะครับตัวโช้คของเขาเนี่ยฝากระโปรงท้ายทุกอย่างนะครับ การทำงานนะครับเป็นปกติเลยดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีอาการหลวมนะครับ แล้วก็ตัวโช้คเองนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะครับ ประมาณนั้นนะฮะอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในเจ้า SLK R หนึ่งเจ็ดหนึ่ง คันนี้ตามมาดูครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ภายในของเจ้า SLK R หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ นี่กุญแจเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ น้ำเต้าแบบนี้เลย เสียบบิดครับผม นี่เสียบปุ๊บ ตัวพวงมาลัยเองรวมถึงตัวเบาะเองนะครับ ปรับอยู่ในตำแหน่งที่ Memory เอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวเบาะที่เป็นปรับไฟฟ้าพร้อม Memory ในตัว แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยมาเป็น Multi Function ครับ สามารถปรับโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดจากตัวพวงมาลัยได้ ไม่ว่าจะเป็น telephone เชื่อมต่อบลูทูธผ่านโทรศัพท์ได้ audio ต่างๆนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ การเล่นฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ทุกอย่างได้หมดนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นส่วนรับสายวางสายนะครับ แล้วก็เพิ่มลดเสียง volume นะครับ คันนี้ได้ไฟหน้าเป็นแบบ auto มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงปุ่มต่างๆนะครับ ที่เป็นคำสั่งของกระจกซ้ายขวาแบบ auto เนี่ยไม่มีถลอกลอกล่อนเลย แล้วก็ด้านหลังของเจ้าพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับแบบไฟฟ้าได้ขึ้นลงเข้าออกแบบนี้สี่ทิศทางทำงานได้เป็นปกตินะฮะ ก้านไฟเลี้ยวนะครับอยู่ทางด้านซ้าย ก้าน cruise control เนี่ยอยู่ทางด้านบนนะครับ แล้วก็ mileage ของเขาณปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมดูให้สักนิดนึงนะครับว่า mileage วันนี้ที่ผมรีวิวอยู่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ รถปี สองพันห้า ครับ mileage วิ่งเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นเอง มาดูต่อครับในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ช่องแอร์ทั้งหมดด้านหน้าเนี่ยมีด้วยกันถึง สี่ ช่อง เรียกว่าห้องโดยสารภายในเนี่ยไม่ได้กว้างใหญ่มากนะ เพราะว่ามันเป็นรถสปอร์ต สอง ประตูแบบเปิดประทุนนะครับ เพราะฉะนั้นห้องช่องแอร์เนี่ยที่มีถึง สี่ ช่องเนี่ยพอเพียงแน่นอน แล้วก็ในส่วนของนะครับส่วนของที่วางแก้วตรงนี้นะครับต้องขยับมานิดนึงนะครับ นี่ใช้ได้ดีนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ วางแก้วได้หมดขยายความกว้างของแก้วน้ำได้นะครับ เราไม่ใช้ก็ปิดไปแบบนี้ ตัวหน้าจอมัลติมีเดียของเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเป็นแบบหน้าจอ Android เรียบร้อย ก็ touch screen ได้นะครับ เล่นแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่น ก็ในส่วนของกล้องถอยหลังมีมาให้ด้วยเวลาใส่เกียร์ถอยนะครับอ่ากล้องถอยมาให้เรียบร้อย นะครับ มาดูในส่วนของตรงกลางด้านล่างกันบ้างครับ ปุ่ม อี เอส พี นะครับ ในส่วนของการควบคุมการลื่นไถลต่างๆนะครับ ปลดล็อกล็อกรถรวมถึงไฟฉุกเฉินนะครับ อยู่ตรงกลางหมด ความแรงของแอร์พัดลมครับ ใช้หมุนเอานะครับ มีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของทิศทางของแรงพัดลมนะครับ อยากจะให้ขึ้นด้านบนนะครับ ออกตรงกลางออกเท้านะครับ หรือว่าออก สาม จุดเลย สาม ทิศทางเลยทำได้หมด และแอร์คันนี้เนี่ยถึงจะเป็น ห้องโดยสารที่มีขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าแอร์ของเขาเป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ สามารถปรับองศาได้แยกกันเลยซ้ายหรือขวานะครับ ลองมาดูในส่วนของหัวเกียร์ครับ หัวเกียร์ของเขาคันนี้เนี่ยโหมดการขับขี่มีถึง สาม โหมดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น M S Sport นะครับ แล้วก็ Comfort นะครับ M เนี่ยเราก็สามารถนะครับ change เกียร์ได้เลยผ่านตัว Paddle Shift ที่มีอยู่ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้เป็นปุ่มเล็กๆนะครับ หรือว่าจะ change เกียร์ผ่านนะครับหัวเกียร์ก็ได้ปัดซ้ายปัดขวานะครับ change ขึ้น change ลงได้ เกียร์ของเจ้า เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง คันนี้นะครับเป็นเกียร์แบบ ห้า speed นะครับก็ณยุคนั้นสมัยนั้นถือว่าเกียร์ของเจ้า เอส แอล เค เนี่ยถือว่าทันสมัยที่สุดแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของปุ่มปรับกระจกนะครับ ปรับองศาเป็นแบบไฟฟ้าปรับได้หมดนะครับ ซ้ายกดขวานะครับ ไฟจะขึ้นแล้วเราก็ปรับได้เลยนะครับ รวมถึงนี่ด้วยนะครับกลางหรือปิดนะครับ ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ กระจกมองข้าง เบรกมืออยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ ดึงเบรกมือปลดเบรกมือนะครับ แล้วในส่วนของเก๊ะของเขานะครับ เราก็เปิดมานะครับ เก๊ะของเขาเนี่ยสามารถใส่ของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ยังมีของของเจ้าของเดิมอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาออกไปแล้วก็ทำความสะอาดให้ใหม่เรียบร้อยหมดทุกอย่าง สวยจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าใส่ไม่พอยังมีด้านหลังอีกนะครับ สามารถใส่ของมีค่าใส่ของกระจุกกระจิกนะครับ กระเป๋าตังกระเป๋าพกพานะครับ ขนาดเล็กๆเนี่ยสามารถใส่ไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่ดักลมนะครับกันลมย้อนเข้ามา เวลาเราเปิดประทุนขับรถนะครับ ศีรษะของเราเนี่ยผมของเราจะได้ไม่ยุ่งนะครับ มีตรงนี้กันลมย้อนเข้ามาให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง มาครับ เดี๋ยวมาดูการปิดหลังคาของเขาเอกกันนะครับว่า เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เนี่ยมีเวลาสักขนาดไหน แต่ผมบอกเลยว่าไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับ เหยียบเบรกครับ แล้วก็ดันปุ่มของเขานะครับ มาด้านหน้าแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงท้ายจะเปิดอัตโนมัตินะครับ และตัวหลังคาเนี่ยก็จะขึ้นมาปิดให้เลยนะครับ กดค้างครับ ใช้เวลาไม่นานนะฮะ ใช้เวลาไม่นาน แบบนี้ปุ๊บ อ่า ตัวกระจกซ้ายและขวาขึ้นสุดเมื่อไหร่นะครับ เป็นอันเรียบร้อยอ่าแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้เข้าใจยากเลยนะครับ ส่วนใครที่กลัวหรือกังวลว่าตัวหลังคาเนี่ยจะมีอายุการใช้งานไหมนะครับ หรือว่าซ่อมยากไหม ผมว่าณปัจจุบันนะครับ เอส แอล เค เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างที่มีความนิยมสูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่างเองอะไหล่เองต่างๆ ความชำนาญของช่างแต่ละอู่เอง ผมว่าค่อนข้างที่จะ cover ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง คันนี้ตามไปดูครับ ต่อมาครับสุดท้ายเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง คันนี้ครับ เครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี พร้อมระบบการขับเคลื่อนแบบคอมเพรสเซอร์ เป็นเครื่องยนต์ฝาล่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยเราทดสอบกันแล้วนะ ทดสอบเอาออกไปขับขี่แล้วนะครับ เป็นการทำงานแบบปกตินะครับ ทุกอย่างไม่มีข้อติที่จะมองแล้วนะครับว่าตัวรถเนี่ยของเครื่องยนต์เนี่ยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ห้องเครื่องของเขาแห้งๆเลยนะครับ น้ำน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับไม่มีซึมไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเลย ตัวสายพานต่างๆ มูเล่ต่างๆ หน้าเครื่องนะครับทำงานได้ปีเป็นปกตินะครับ ท่อยางท่อน้ำต่างๆนะครับสภาพพร้อมใช้เลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างดูแล้วค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับน็อตแก้มข้างซ้ายขวาน็อตฝากระโปรงเดิม ไม่มีรอยไขเลยนะครับคานหน้าเดิมสวยใสกิ๊บเลย ไม่มีรอยตัดต่อรอยเชื่อมนะครับคานล่างเช่นเดียวกันครับคานล่างเดิมโรงงานแน่นอนนะครับแผ่นกันความร้อนอาจจะมีชำรุดบ้างนะครับตามกาลเวลานะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แผ่นเพจต่างๆ รอยดอทเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเขี้ยวสันของเขานะครับตัวฝากระโปรงต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะครับบ่งบอกชัดเจนว่าคันนี้เนี่ยไม่มีอุบัติเหตุโดนหน้าชนหน้ามาแน่นอน ก็สำหรับใครที่สนใจครับ อยากจะได้ เอส แอล เค อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ซึ่งนะครับณปัจจุบันนี้ราคาค่อนข้างที่จะแข็งแล้วนะครับ ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะราคาสวนทำกำไรได้ด้วยนะครับ ใครใครที่สนใจวันนี้ครับ เอส แอล เค สองร้อย ครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง รถปี สองพันห้า ครับ กับราคาเบาๆที่ เอ บี พร้อมที่จะมอบให้คุณครับ เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดนะฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ใครสนใจโทรมาได้เลยฮะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 และช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึง TikTok มีให้ติดตามทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็คันต่อไปที่ผมจะมานำมารีวิว คอยติดตามกันให้ดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.